คิดถึงเธอไหมสนามแรกไม่มีเธอ เพียวๆ อัจฉริพรคงยศนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยถ้าจะพูดถึงกีฬาที่ทำให้แฟนกีฬาดูแล้วมีความสุขมีรอยยิ้มและก็เชียร์ด้วยความสนุกถึงแม้ว่าพวกเธอจะแพ้หรือชนะแต่พวกเธอก็สู้จนถึงวินาทีสุดท้าย นั่นก็คือวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยครับผม สวัสดีครับแฟนกีฬาที่รักทุกท่านกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับสำหรับการแข่งขันรายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ วันนี้จะพาไปติดตามการเดินทางของพวกเธอตารางการแข่งขันในสนามแรกและรายชื่อ สิบสี่ สาวนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยพร้อมทีมงานสตาฟโค้ชที่เดินทางไปแข่งขันในครั้งนี้อย่าลืมนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe คือหนึ่งกำลังใจที่ดีที่สุดอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำหรับวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยในการแข่งขันเนชั่นลีกครั้งนี้ สำหรับทีมนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยทั้ง สิบสี่ คนและทีมงานสตาฟโค้ชจะออกเดินทางไปที่เมืองริโอเดจาเนโรในคืนนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคม เวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีด้วยสายการบินเอมิเรตส์เที่ยวบิน อี เค สามแปดห้า จะไปถึงสนามบินนานาชาติดูไบเวลาตีสี่สี่สิบห้านาทีจากนั้นพวกเธอก็จะต่อเครื่องไปอีก ด้วยสายการบิน เอมิเรตส์เที่ยวบิน อี เค สองสี่เจ็ด เวลา แปดนาฬิกา ห้านาทีซึ่งจะตรงไปสู่เมืองริโอเดจาเนโรซึ่งพวกเธอจะถึงที่นั่นเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นเวลาประเทศไทยนั้นจะเร็วกว่าของบราซิลอยู่ สิบ ชั่วโมงครับผม ไปดูโปรแกรมการแข่งขันของสาวไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์แรก ที่เมืองริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิลกันครับผมเริ่มแมตช์แรกในวันพฤหัสที่ สิบหก พฤษภาคมสาวไทยจะพบกับกระดูกชิ้นโตอย่างสหรัฐอเมริกาซึ่งจะเริ่มทำการแข่งขันเวลาตีสามสามสิบนาที ซึ่งจะตรงกับคืนวันพุธนะครับผมและแมตช์ที่สองในวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมสาวไทยจะพบกับ เซอร์เบียเวลา หกทุ่มตรงในแมตช์ที่สามวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมสาวไทยจะพบกับ ทีมชาติแคนาดาจะเริ่มแข่งขันเวลา เจ็ดนาฬิกาในแมตช์ส่งท้ายที่สนามแรกจะแข่งขันวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สาวไทยจะพบกับสาวเกาหลีใต้ซึ่งจะเริ่มแข่งขันเวลาตีสามสามสิบนาทีซึ่งตรงกับคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมครับผม สำหรับรายชื่อนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย ทั้ง สิบสี่ คนที่เดินทางไปแข่งขันที่สนามแรกที่เมืองริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิลนั้นประกอบด้วยทัดดาวยอดแก้งซึ่งในปีนี้เธอรับหน้าที่เป็นกัปตันทีมคนที่สองปิยนุชแป้นน้อยคนที่สามสุภธาไพโรจน์ คนที่สี่พรพันธ์เกิดปาดคนที่ห้าณัฐิชาใจแสนคนที่หก หัตถยาบำรุงสุขจรัสพรบรรดาศักดิ์พิมพิชยากกลำ ชัชวรโมกศรี ธนชาสุขสด วิภาวีสีทอง สศิภาพรจันทรวิสุทธิ์ วิมลรัตน์ธนพันธ์ ดลพรสินโพ ซึ่งในสนามแรกนี้จะขาดน้องเพียวๆ อัชราพรคงยศ ซึ่งตอนนี้กำลังฟื้นร่างกายเพื่อจะมาช่วยทีมในสนามที่สองต่อไปครับผม เจ้าหน้าที่ทีมงานประกอบด้วยผู้จัดการทีมสมชายดอนไพยอด หัวหน้าผู้ฝึกสอนณัฐพลศรีสมุทรนาค ผู้ฝึกสอนกัปตันกิฟวิภาวัน อภิญญาพงศ์วรรณาบัวแก้วธีรศักดิ์นาคประสงค์แพทย์ประจำทีม คมสันวุฒิประเสริฐกายภาพบำบัด ทิพรัตน์แก้วใส อย่าลืมเชียร์หน้าจอส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้สาวไทย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สนามแรก ที่เมืองริโอเดจาเนโร สามารถรับชมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ โดยสามารถรับชมสดได้ที่ทางหน้าจอทีวีช่องเจ็ด เอช ดี และทางแอปพลิเคชัน Bugaboo ที วี ได้เลยครับผม ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจที่ดีตลอดมา สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม